ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PA เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในของตัวแอปเก่านะครับ ที่เรียกว่าเล่นมาได้ค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะ ก็ยังจ่ายเงินตามปกติในของตัวแอปในการหาเงินฟรีเข้าในของ True Money Wallet ตั้งแต่ 100 บาท จนถึง 1,600 บาทในของตัวแอปนี้กันเลยนะครับ ชื่อของแอปนี้ก็คือ Funflip นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปในของเมนูในการหาเงินต่างๆเนาะอย่างหลักๆเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่ว่าแอปพวกนี้มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะครับ เพื่อทำการหาเงินเข้าในของ True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวเรามาในของตรงหน้าหลักของเรากันก่อนเนาะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้ทำและทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจวิธีในการสมัครไปดูได้ ผมทำคลิปแล้วก็ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปละวิธีในการสมัครนะครับ แล้วก็วิธีในการถอนเงินต่างๆ ไปทำกันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าผมมีอะไรบ้างในของตัวแอปนี้นะฮะ ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมดประมาณ 14 นะฮะ .5K นะฮะ 5M นะฮะ ก็มูลค่าของมันประมาณ 96 บาทนะมันตีมูลค่าของมันก็คืออยู่ที่ 96 บาทนะฮะ ก็ยังถอนเงินไม่ได้ใครอีก4บาทก็สามารถทำการถอนได้แล้วในของตัวแอปนี้ ซึ่งก็ยังจ่ายตามปกตินะฮะ เมนูในการถอนเงินก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในของเมนูในการใส่รหัสเชิญต่างๆเนาะสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนหรือว่าอยากให้เพื่อนทำการใส่รหัสของทุกคนนะครับ ก็สามารถให้เพื่อนกดเข้าไปแล้วก็ทำการใส่รหัสแนะนำของเราได้เลย หรือว่าใส่ของใครคนหนึ่งได้เลยนะครับ ทำการกดเข้ามานะฮะ ตอนแรกถ้าเราเข้ามาแล้วมันก็จะมีช่องว่างให้เราทำการใส่รหัสแนะนำใส่เสร็จแล้วก็กดตกลงหรือว่ารับของรางวัลต่างๆ ก็กดเข้าไปนะฮะ นี่เลยนะ ส่วนการถอนเงินก็กดจากตรงนี้เลยถอนเงินกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นรายละเอียดการถอนเงินนะฮะ นี่เลยมันก็จะมีในของการถอนเงินนี่100นะฮะสูงสุด500 บาทนะฮะโอ้เมื่อกี้ผมพูดผิดไปนะ 1,600 ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันมี 100ถึง500 บาทในของตัวแอปนี้นะฮะ แล้วก็การถอนเงินช่องทางอื่นนะ Free Fire เหรอ อ๋อ เติมเกม Free Fire ได้ด้วยนะครับ เห็นปะ นี่เขาบอกว่า คุณจะได้รับ 220 นะ Free Fire Diamond นะฮะ น่าจะเป็นเพชรนะครับ เติมเงินนะ ผมไม่ได้เล่น Free Fire นะครับ ใครที่ เรียกว่าเล่นเกม Free Fire ต่างๆนะ อย่าหาเงินเติมเพชรต่างๆนะฮะ ก็มาเล่นในของตัวแอปนี้ได้ เติมเกมได้นะฮะ แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้เล่นเกม Free Fire ผมไม่รู้ว่ามันเติมยังไงกันบ้างนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ปุ๊บกดเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นในของ Mobile Legends นะฮะ ก็ลองกันดูกันได้นะ100 บาทนะครับการเติมก็คือเขาก็จะมีอธิบายอยู่ตรงนี้นะอย่างเช่น ID นะครับแล้วก็จะใช้เหรียญประมาณนี้ ตรงนี้เลยโอ้มันเติมเกมได้ด้วยค่อนข้างดีนะถอนเข้าค่าโทรศัพท์ PayPal ต่างๆนะ ใครที่เป็นสายเกมก็ห้ามพลาดละกันนะครับสามารถทำการถอนเงินเข้า เกมได้เติมเกมได้หรือจะถอนเป็นในของ True Money Wallet ก็ได้เช่นกัน อันนี้เลยนะฮะ ส่วนการทำงานต่างๆในของตัวแอป Funflip นี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะให้เรามาตรงที่เมนูเชิญหรือว่าชวนเพื่อนตรงนี้ ทำการกดรับเหรียญต่างๆตรงนี้ก็มีให้เราทำการรับเหรียญตรงนี้ก็คลิกที่นี่เพื่อทำการเชิญรหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้ไงเอาไปใส่ให้เพื่อนได้หรือว่าให้เพื่อนทำการใส่ได้นะครับเพื่อที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนต่างๆนะ กดเข้าไปคลิกที่นี่เพื่อเชิญกดคัดลอกเข้าไปนะฮะ ส่วนหลักการในการเชิญและเราจะได้รับเหรียญต่างๆนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ นี่เลยนะฮะ ถ้าเราเชิญเพื่อนแล้วนะฮะหลังจากที่เพื่อนคุณเชิญนะครับและอ่านข้อความหรือว่าเนื้อหาต่างๆเนาะอ่านข่าวนั่นแหละ จะได้รับเหรียญรางวัลทันที 225,000 นะฮะ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือหลังจากเพื่อนของคุณอ่าน เนื้อหาเป็นเวลา3วันติดต่อกันนะ และรับไปเลยครับ 80,000 ร้อยพันหมื่นหมื่นเหรียญจากการอ่านข่าวคุณจะได้รับรางวัลทันที 300,000 นะฮะ นี่เลยนะ หลังจากที่เพื่อนทำการอ่านข่าวเหมือนกันนะก็จะได้รับรางวัลไปนะฮะโอ้โห แค่นี้เลยนะกติกาในการเชิญเพื่อนและเราจะได้รับเหรียญจากการเชิญเพื่อนนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นในของเมนูนะฮะดูวิดีโอรับไปเลย 3,200 เหรียญตรงนี้ก็จะเป็นรายการว่าเราเชิญใครบ้างนะฮะกดไปดูกันได้นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บนี่เราเชิญใครแล้วบ้างนะฮะ ก็จะเห็นตามนี้เลยคนไหนเราได้เหรียญบ้างคนไหนเราไม่ได้นะฮะก็อย่างเช่นว่า ตรงนี้นะฮะก็เราไม่ได้รับเหรียญเนื่องจากว่าเขา ทำเงื่อนไขไม่ผ่านนะฮะ เราก็จะไม่ได้รับเหรียญส่วนอันนี้ก็ถือว่าเขาทำเงื่อนไขผ่านแล้วเราก็จะได้รับเหรียญนะครับสีแดงคือได้ ถ้าเป็นสีดำๆเทาๆเราก็จะไม่ได้รับเหรียญเนื่องจากว่าเขาอ่านข่าวไม่ครบและล็อกอินเช็คอินต่างๆไม่ครบตามจำนวนวันที่กำหนดเราก็จะไม่ได้รับเหรียญนะฮะ ต่อไปให้เรามาตรงที่เสนอนะฮะ เสนอมาตรงนี้ ให้เราทำการกดเช็คอินเข้าไปได้เลยเช็คอินตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7นะเช็คอินไปเรื่อยๆนะครับนี่เช็คอินนานๆนะก็จะได้รับสูงสุดคือ 6,400 เหรียญนะครับ ปึ๊บลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง นี่เลยงานประจำนะฮะนี่โหลดเกมโหลดแอปต่างๆรับเหรียญไปเลยปุ๊บลองกดเข้าไปกดไปตรงที่ เสร็จแล้วนะฮะ ลองกดเข้าไปนะ ก็จะพาให้เราไปทำการโหลดเกมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะ นี่เห็นไหม นี่มันก็จะพาเราไปนะฮะ นี่เลย อย่างเช่นเกมนี้เงื่อนไขของมันก็คือให้เราเล่นตามเงื่อนไขของเขาคืออยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราอ่านไม่ออกหรือว่ายังไงนะฮะ ไม่เข้าใจเอาไปแปลใน Google ได้นะฮะ เกมของมันก็จะอยู่พวกนี้เลยนะฮะ นี่เลยจะเล่นเกมไหนก็เล่นได้ มันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะ ถ้าเราทำการโหลดแอปพลิเคชันหรือว่าโหลดเกมมาแล้วนะฮะ เกมก็จะอยู่ในของหน้านี้นะครับ เมนูนี้ ถ้าทุกครั้งที่เราจะเล่นแล้วได้รับเหรียญให้เราเข้าผ่านในของตัวแอป Funflip และเข้าเกมผ่านตรงนี้นะครับ เราถึงจะได้รับเหรียญนะ ถ้าเราไม่เข้าผ่านตัวแอป Funflip นี้เราจะไม่ได้รับเหรียญนะครับ เพื่อทำการแลกเป็นเงินนะครับ หรือว่าเติมเกมต่างๆนะฮะ นี่เลยเงื่อนไขนะฮะ แต่ละเกมมันเงื่อนไขก็จะไม่เหมือนกันนะ แค่เราทำการกดเข้าไปแค่นี้เองนะฮะ นี่เลยกดกลับเข้าไป นี่เมนูนี้ก็เหมือนกันเกมนะฮะ อันนี้เกมหรือว่าแอปต่างๆ แล้วก็จะมีในของบางอันก็จะเป็นแบบสำรวจแบบสอบถามนะ ตรงนี้เห็นไหม แบบสำรวจนะครับที่สมบูรณ์นะฮะ ก็ถ้าเราทำเราก็จะได้รับเหรียญเข้าไป นี่ก็คือการเชิญเพื่อนนะฮะ นี่หมุนวงล้อนะฮะ ใครที่อยากหมุนวงล้อก็หมุนได้นะ หมุนวงล้อนะฮะ กดเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะ ปึ๊บ ก็จะโผล่มาตรงหน้านี่นี้เลย หมุนล้อ ได้กล่อง ได้กล่องก็คือไม่ได้อะไร แต่ถ้าเราหมุนได้เหรียญ ได้เหรียญเราก็ได้เหรียญนะฮะ 1 วันหมุนได้ประมาณ 10 ครั้งนะฮะ แล้วก็มันก็จะรีเวลานะ มีประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เลย แล้วก็ต่างๆเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ แต่จะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควร เนื่องจากว่าเป็นแอปในการหาเงินฟรี และหาเงินได้จริงด้วย แต่ต้องใช้เวลานะ นี่เลย โพสต์ต่างๆ ดูรูปต่างๆนะฮะ คนเขาโพสต์ ถ้าเราเลื่อนไปเลื่อนไปตรงนี้เต็มก็ได้รับเหรียญเหมือนกัน ตรงเมนูโพสต์นะฮะ เลื่อนไปนะฮะ นี่เลื่อนเลื่อน คล้ายๆเหมือนเล่น Facebook อะไรอย่างนี้แหละ Facebook อังคาวประมาณนี้แล้วก็กดรับเข้าไปนะฮะ นี่ 641 นะฮะ มีลิซ่าด้วยฮะ นี่เลย ถ้าเราจะอ่านข่าวและได้รับเหรียญก็กดเข้าไปว่าเราจะอ่านข่าวอะไรนะฮะ หาไปเรื่อยๆนะฮะ ชอบอันไหนก็กดเข้าไป กดเข้าไปอ่านแล้วก็รอให้เหรียญตัวนี้มันเต็ม และรับเหรียญเหมือนเดิม ประมาณนี้เลยนะฮะ ง่ายมากไม่ได้ยากเลยนะ เนี่ยเลื่อนเข้าไปเนี่ยเลื่อนเข้าไป หรือจะไปอ่านอันอื่นก็ได้นะฮะ เลื่อนไปอ่านอันอื่นก็ได้ นี่ แต่ว่ามันจะเริ่มต้นใหม่นะ อันนี้มันจะเริ่มต้นใหม่นะฮะ อันนี้มันจะไม่ต่อนะฮะ แต่ถ้าเป็นโพสต์อ่ะมันจะต่อเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้มันก็จะต่อเหมือนเดิม ประมาณนี้เลยนะการหาเงินจากในของตัวแอป Funflip นี้ก็มีเพียงแค่นี้เมนูอื่นมีค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะลองมาศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจมาทำด้วยการกดลิงก์จากใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรืออีเมลเท่านั้นง่ายมากนะฮะ ถ้าสมัครเสร็จแล้วก็ทำการหาเงินตามที่ผมบอกไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ทำการถอนเงินได้เลยหรือจะถอน เป็นการเติมเกมก็ได้เช่นกัน Free Fire Mobile Legends ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยแล้วกันยังไงก็ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ